สำหรับปีนี้นะครับเมืองพัทยานะครับได้จัดกิจกรรมวันไหลอยู่ สองวันนะ สำหรับวันแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมวันไหลที่นาเกลือจัดในวันที่ 18 เมษายน 2565 ที่สวนสาธารณะ ลานโพนาเกลือนะครับ กิจกรรมหลักๆก็จะมีตั้งแต่มีกิจกรรมการคัดกรองสำหรับคนที่จะเข้าไปตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็จะมี กิจกรรมที่2ก็มีการเจริญพระพุทธมนต์นะครับโดยทางเมืองพัทยาได้นิมนต์พระนะครับตอนประมาณ 7 โมง นะครับ สำหรับในการเจริญพุทธมนต์นิมนต์พระ9รูปนะครับแล้วกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในบริเวณสวนสาธารณะนะครับได้นิมนต์พระให้ท่านได้เดินรอบสวนสาธารณะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ตักบาตรนะครับกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมสรงน้ำพระซึ่งทาง สำนักการศึกษาได้จัดไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ทำการสรงน้ำพระในบริเวณ สวนสาธารณะตั้งแต่ 7 โมงถึงประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ วันที่2ก็จะเป็นกิจกรรมวันไหลพัทยาซึ่งทุกปีเคยจัดแต่ปีนี้ จากการได้หารือทาง วัดชัยมงคลแล้วนะครับว่าวันที่ 19 เมษายนนั้นน่ะ จะไม่จัดนะครับแต่ก็จะมีกิจกรรมใส่บาตรทำบุญตามปกติครับ